ตกลงยังไงเกาหลีแถลงบอกว่าพบหลักฐานว่ามีนักการเมืองไทยเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศเขมร ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีไทยพอถูกสัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นเรื่อง fake news ตกลงกูจะต้องเชื่อตรงไหนตกลงตกลงยังไงวะ ตกลงมันมีจริงหรือว่า fake news ฮะ แล้วมีข่าวเล่าว่าที่คาสิโนเขมรมียี่สิบเอ็ดแห่งเป็นของคนไทยละสิบ สิบสามแห่ง เกินครึ่งน่ะ เจ้าของคาสิโนที่ปอยเป็ดเป็นคนไทยอ่ะ เกินครึ่ง เขาบอกว่า คาสิโนในเขมรมียี่สิบเอ็ดแห่งเป็นของคนไทยสิบสามแห่ง นักสิทธิมนุษยชนต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องนะว่าให้รัฐบาลตรวจสอบว่าคาสิโนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแห่ง ในประเทศเขมรนั้น หนึ่งเป็นของใครเนาะ สองของใครเหล่านั้นเนี่ย เขาเนี่ยได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินไหมในการที่เขามาดำรงตำแหน่งเนี่ย ถ้าเขาเนี่ย มีหุ้นอยู่ในคาสิโนฝั่งเขมรและเป็นใครก็ตามแต่ใช้มอนนอมินี หรือไม่แล้วใช้ใครเป็นนอมินี แล้วกิจการนั้นเนี่ยได้มีการยื่นตรวจทรัพย์สินหรือเปล่าเออมันต้องเอาให้เคลียร์นะ
ประธานค่ะหนึ่งในวาระสำคัญ เสนอร่างข้อมติที่ชาติสมาชิกต้องการให้เป็นระเบียบวาระเร่งด่วนเพื่อให้ที่ประชุมใหญ่ ไอ พี ยู ได้ประชุมหารือ
สวัสดีค่ะทุกคน ล่าสุด มีการประชุมสมัชชาสหภาพ รัฐสภาซึ่งปกติวาระแบบนี้ เวลาไปประชุมที่ไหนก็ตามแต่ไม่ค่อยจะเป็นประเด็นข่าวแล้วก็ไม่ค่อยนักข่าวเนี่ยไม่ค่อยเขียนถึง เพราะปกติมันไม่ค่อยมีประเด็นขัดแย้งแต่ล่าสุดด้วยความที่เรามีปัญหาไทยเขมรพอมีการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภานะยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะคะนั่นแหละกลุ่มภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกปรากฏมีการหนุนรังสิมันต์โรมเสนอปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์สแกมเมอร์ให้เป็นวาระเร่งด่วนในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติวันที่ยี่สิบเอ็ด คือว่าที่ประชุม ที่ที่ที่เมืองเจนีวาเนาะศูนย์ประชุมนานาชาติเจนีวานะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการประชุมของกลุ่มนะคะภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสมัชชารัฐสภาโลกซึ่งครั้งที่สิบห้าปกติเวลาประชุมอย่างนี้อย่างที่บอกแหละฉันเห็นเวลาสสคนไหนไปเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยก็ไม่เคยดังเพราะว่ามันเหมือนไปเที่ยวอะแล้วก็ไม่ค่อยดังเพราะว่ามันไม่ค่อยมีวาระอะไรให้พูดถึง แต่ล่าสุดมันมีวาระเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์แล้วประธานวันนอร์เนี่ยเขาก็แน่นอนก็ เสนอให้ทาง คุณประธานกรรมาธิการความมั่นคงคือรังสิมันต์โรมเนี่ยเขาเป็นตัวแทน ของสภาไปประชุมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการทำงานเพื่อประเทศชาตินะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือ เรื่องนี้เนี่ย สภาเนี่ย คือจะเอาเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยไปถกเป็นวาระระดับโลกเนี่ย นะต้องคิดดีๆ ต้องคิดให้ดีๆคิดให้ดีๆคืออะไรคิดให้ดีๆว่าจะเป็นการประจานว่าประชาประเทศไทยเธอเนี่ย นะ แก้ไขปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องเขมรก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องพนันออนไลน์ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกผีพนันออนไลน์ต่างๆไม่ได้เลย มันก็จะเป็นการเหมือนเอาวาระของประเทศชาติเนี่ย ไปขึ้นเขียงในระดับสมัชชาสหภาพโลก มันจะเป็นการประจานรัฐบาลของประเทศตนเองว่ามึงอะแก้ไขปัญหาหาอะไรก็ไม่ได้ ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยประเทศอื่นเขาไม่มีมีแค่ประเทศมึงกับเขมรแล้วก็พม่า เพราะฉะนั้นใจกลางของศูนย์สแกมเมอร์เนี่ยอยู่ที่เขมรอยู่ที่กัมพูชา เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สหบาทาของทั่วโลกตอนนี้เขาลุมสกรรมที่เขมรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือประเทศอะไรก็ตามแต่ ประเทศจีนเนี่ยนะ มาปราบแก๊งพนันออนไลน์สแกมเมอร์ ที่ แม่สอดฝั่งตรงข้ามแม่สอดเมียวดีซึ่งมีพวกคนจีนเนี่ยถูกหลอกไปอยู่ตรงนู้น อย่างเช่นโดลงดาราต่างๆแล้วก็เป็นแก๊งสแกมเมอร์อยู่ฝั่งตรงเมียวดี ประเทศจีนลงมาทลายเองเลยแล้วก็จับไอ้พวกขบวนการต่างๆเหล่านั้นไปจนป่านนี้คงตุยในคุกประเทศจีนแล้วมั้ง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันผิดตรงกันข้ามประเทศจีนทำไมไม่ปราบสแกมเมอร์ซึ่งอยู่ในเขต สีหนุวิว ในจุดของประเทศกัมพูชาทุกคนก็แปลกใจกันทั้งโลก ทุกคนก็แปลกใจกันทั้งโลกนะแต่ทำไมเนี่ยทางประเทศจีนเนี่ยจึงไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์จีนเทาไทยเทาเขมรเทาที่อยู่ตรงสีหนุวิวและประมาณมันไม่ใช่แค่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดนะมันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตึกซึ่งอยู่ตามตะเข็บชายแดนทั้งปอยเป็ดยาวไปจนถึงจังหวัดตราดของประเทศไทย แต่มันอยู่ฝั่งเขมร เรื่องนี้เขมรต้องปราบเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าจีนจะปราบก็ควรปราบแต่ทำไมจึงเป็นเกาหลีใต้เกาหลีใต้ประชาชนเขาตุยหนึ่งคนเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศและเข้าไปปราบ และเข้าไปขนประชาชนเขากลับบ้าน เรื่องนี้ถ้าเกิดคิดว่า นะเรื่องนี้จะต้องเป็นวาระระดับโลกเนี่ย ดิฉันเนี่ย ไม่รู้ดิ ดิฉันมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยต้องจัดการหรือเปล่าวะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยจะต้องจับมือกับเกาหลีใต้จับมือกับ ประเทศจีนจับมือกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อที่จะจัดการมันหรือเปล่าวะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีที่อังกฤษไม่มีที่ประเทศแถบยุโรปไม่มีมีแต่ประเทศมึงนี่แหละ แล้วคนที่ถูกหลอกหนักที่สุดในโลกใบนี้ก็ประเทศมึงนี่แหละประเทศคนไทยนี่แหละ คนแก่ของประเทศไทยกูนี่แหละ คำถามก็คือ ทำไมตำรวจไทย ทำไมสอบสวนกลางของประเทศไทยทำไมกองปราบประเทศไทยทำไม ทางกองความมั่นคงของประเทศไทยทำไมนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกี่ยุคกี่สมัยทำไมเราไม่จัดการอ่ะ เราจะต้องเอาชื่อเสียงประเทศเราเนี่ยไปห้อยแขวนไว้ก็ให้ชาวโลกเขาตบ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 ทำไมล่ะ ตอนนี้ชาวโลกและประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ต้องไปพึ่งพาโลกหน้าโลกไหนเลยต้องพึ่งพาเอเชียด้วยกันอาเซียนด้วยกันเพราะอะไรเพราะประเทศที่ถูกหลอกไปเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็หลอกคนอยู่ตรงเนี้ยมีแค่เอเชีย หนึ่งจีน จีนเนี่ย หลอกคนจีนด้วยกันแล้วก็มาโทรศัพท์เป็นแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หลอกชาวจีนด้วยกัน สองคนพม่าหลอกไฮโซพม่าด้วยกันสามคนกัมพูชาไม่มีใครเป็นแก๊งสแกมเมอร์เลยแต่ประเทศไทยนี่แหละ ก็ปรากฏถูกหลอกให้ไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์เป็นคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ประเทศเขมรแล้วก็โทรศัพท์มาหลอกเอาเงินคนไทยดูดไปประมาณปีละสามแสนล้าน สามแสนล้าน ปีละสามแสนล้านคือปีหนึ่งประมาณห้าพันดอลลาร์สหรัฐคือประมาณสามแสนล้าน คำถามก็คือก็คนไทยแล้วคนฟิลิปปินส์ก็โดนหลอกมาอยู่ที่ไหนแก๊งสแกมเมอร์อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นั่นแหละเอออยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่นแหละแล้วบางทีเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศไทย เคยโดนทลายไปรอบนึง นอกจากนั้นแล้ว ชาวอินโดนีเซียชาวเนปาลชาวอะไรต่างๆก็โดนหลอกมาอยู่ใน volume เดียวกันแล้วก็โทรไปหลอก เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็มีเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อประมาณหลายร้อยคน นั่นก็คือถูกตกเป็นเหยื่อของการขบวนการโทรศัพท์ไปหา พ่อแม่ไฮโซตัวเอง โดยอ้างว่าตัวเองและลูกลูกไปจับลูกเขามาแล้วมาเป็นแก๊งสแกมเมอร์ยัดยึดบัตรประชาชนยึดเลยหมดเลยแล้วให้เขาโทรไปหลอกครอบครัวเขาให้โอนเงินเรียกค่าไถ่ แล้วพอเขาทำไม่ได้หรือพ่อแม่เขาไม่มีปรากฏชาวเกาหลีตุยไปหนึ่งแล้วไม่รู้ตุยอีกกี่คน ตอนนี้เกาหลีเกาหลีใต้กำลังบิ้วอย่างหนักมากวาระแห่งชาติเกาหลีใต้เลย ในการจัดการแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งอยู่ในประเทศกัมพูชาซึ่ง ทางเกาหลีใต้เนี่ย ประธานาธิบดีก็ได้ประกาศออกมาว่าเขาจะร่วมมือกับประเทศไทย เพื่อจัดการแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชา นายกรัฐมนตรีไทยของกูก็รับลูกขณะเดียวกันรับลูกแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรับลูกก็คือ ไอ้แก๊งสแกมเมอร์อะไรพวกนี้เนี่ย มันคือแก๊งการเมืองในประเทศเราหรือเปล่า ตรงจุดนี้แหละ ที่ชาวเกาหลีเขาก็เริ่มสนใจและสงสัยมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่านโยบายที่ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมคอมพิวเตอร์แก๊งอาชญากรรมออนไลน์แก๊งสแกมเมอร์แก๊งอะไรพวกนี้เนี่ย เราจะมียุทธศาสตร์อย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่ยื่นมือไปให้ความร่วมมือเท่านั้นแต่ยุทธศาสตร์หลักของชาติเราจะเป็นแบบประธานาธิบดีเกาหลีใต้หรือไม่ เราจะช่วยคนไทยที่อยู่ในตึกต่างๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตึก ให้ออกมาจากแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงคนไทยพ่อแม่ตัวเองได้อย่างไร แล้วเขาเข้าไปเนี่ย นะ เขาเข้าไปเนี่ยถามก่อน เขาถูกหลอกไป เราจะต้องคิดว่าเขาเป็นเหยื่อและต้องขนออกมาให้หมดไม่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเหยื่อหรือไม่ก็ตาม ต้องขนคนไทยออกมาให้หมด เมื่อขนคนไทยออกมาให้หมดมึงก็จะตัดวงจรการโทรศัพท์มาหลอกพ่อแม่มึงในประเทศไทยเพราะไม่มีเขมรคนไหนพม่าคนไหนต่างด้าวต่างแดนคนไหนพูดภาษาไทยได้คล่องหลอกคนไทยได้หรอกนอกจากแอนพวกคนไทยด้วยกัน ดังนั้นวิธีการตัดวงจรแก๊งสแกมเมอร์ก็คือ นายกรัฐมนตรี รัฐบาลไทย จะต้องตั้งทีมงาน ไปกวาดล้างแบบเดียวกันกับประเทศ เกาหลีใต้ ไปเอาคนของตนเอง ที่หายไปและอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์ขนกลับบ้านให้หมดไม่ว่ามันจะลักลอบเข้าไปพอใจเข้าไปไม่พอใจเข้าไปหรือตกเป็นเหยื่อโดนทรมานทุกทรมานอยู่ในตึกชั้นแปดชั้นอะไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวี จะต้องออกศึก คุณจะต้องตั้งทีมหรือว่าตัวคุณนั่นแหละปลอดภัยที่สุดบินไปที่ประเทศกัมพูชา วาระคืออะไรวาระคือ ให้กัมพูชา ร่วมมือแล้วก็ตรวจพบคนไทยอยู่ที่นั่นแก๊งสแกมเมอร์ตึกใดก็ตามขนออกมาให้หมด และถ้าคุณไม่ไปเองคุณจะต้องเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ไปค้นหาคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ตามตึกต่างๆที่เรารู้พิกัดอยู่แล้ว การข่าวเราจะด้อยกว่าการข่าวเกาหลีใต้ได้อย่างไร การข่าวเราจะด้อยกว่าการข่าวประเทศจีนได้อย่างไรประธานการการข่าวเราจะด้อยกว่าประเทศไหนได้อย่างไรเมื่อการข่าวเราไม่ด้อยเราต้องจัดการเอาลูกหลานของเรากลับคืนภูมิลำเนา ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับดินแดนก็เรื่องดินแดนแต่เรื่องที่เกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์คือเราต้องจัดการไม่ใช่เรื่องทับซ้อนกัน โอเคนะไม่ใช่เรื่องทับซ้อนกัน คือเราจะต้องแก้ให้เป็นเราไม่ใช่ตกเป็นเบี้ยล่างลูกไล่ของประเทศเขมรอยู่อย่างนี้นะ อย่าตกเป็นเบี้ยล่างแล้วก็ลูกไล่ของประเทศเขมรอยู่เช่นนี้ มันไม่ถูก มันไม่ถูกหรอก ฉันบอกตรงๆนะ อ่ะตอนนี้ฉันขอขาย sleeping mask ก่อน sleeping mask จากเจ็ดร้อยเก้าสิบฉันขายแค่หกร้อยเก้าสิบบาทจัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มจัดไปเลยปกติขายเจ็ดร้อยเก้าสิบวันนี้ไลฟ์สดดร.มัลลิกาก่อนที่จะไปเปิดตัวที่ไลฟ์สดของแท็กอีกรอบหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเราขายให้ที่หกร้อยเก้าสิบรีบกดซื้อก่อนที่มันจะหมด